ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ato car Car ช่องของคุณสำหรับการสำรวจยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีรถถังจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบระบบอาวุธที่ทันสมัยและอยากรู้จักกับเครื่องจักรที่ครองสนามรบในยุคปัจจุบัน คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถถังที่ทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือ VT4 MBT-3000 ที่ประจำการอยู่ในกองทัพบกไทย เริ่มกันที่ต้นกำเนิดของสุดยอดรถถังคันนี้ VT4 หรือที่รู้จักในชื่อ MBT-3000 เป็นรถถังหลักรุ่นที่ สาม ที่พัฒนาโดย China North Industry Corporation Norinco บริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของจีน รถถังคันนี้เป็นเวอร์ชั่นส่งออกของไทย เก้าสิบเก้า เอ ซึ่งเป็นรถถังรุ่นเรือธงของจีน โดยออกแบบมาเพื่อมอบพลังการรบระดับสูงให้กับลูกค้าต่างประเทศในราคาที่เอื้อมถึง ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน VT4 ที่สำคัญที่สุดกองทัพบกไทยตัดสินใจเลือก VT4 เพื่อปรับปรุงกำลังรบของหน่วยยานเกราะ แทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ที่ล้าสมัยมานานแล้วข้อตกลงระหว่างไทยกับจีนมีขึ้นในปี สองพันสิบหก และในปี สองพันสิบเจ็ด รถถัง VT4 ล็อตแรกก็เริ่มเข้าสู่ประเทศไทย หลังจากผลการทดสอบที่น่าพอใจไทยก็ได้ขยายการจัดซื้อเพิ่มเติม แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในแพลตฟอร์มนี้ ต่อไปมาดูกันว่าอะไรทำให้ VT4 มีประสิทธิภาพเหนือชั้นรถถังคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าให้กำลังที่ยอดเยี่ยมสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีระยะปฏิบัติการ ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศหลากหลายของไทย ปืนใหญ่หลักของ VT4 ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท รวมถึงกระสุนเจาะเกราะระเบิดแรงสูงและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังทำให้ VT4 มีศักยภาพในการโจมตีทั้งรถถังและเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และสถานียิงควบคุมระยะไกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับใช้ต่อต้านทหารราบและอากาศยาน ด้านการป้องกัน VT4 มาพร้อมเกราะผสมรุ่นใหม่พร้อมกับเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา ช่วยป้องกันกระสุนเจาะเกราะและอาวุธพลังสูงมีระบบตรวจจับเลเซอร์และเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อหลบหลีกการโจมตี ศูนย์ควบคุมและตัวถังออกแบบมาโดยเน้นเรื่องความอยู่รอดสูงสุดในสนามรบ จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างคือระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ของ VT4 มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะกล้องอินฟราเรดสำหรับกลางคืนวิสัยทัศน์รอบทิศทางสำหรับผู้บังคับการ และคอมพิวเตอร์คำนวณการยิงแบบดิจิทัล ทั้งหมดนี้ช่วยให้ VT4 ตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นไม่ชัด ภายในรถถังออกแบบสำหรับพลประจำการ สาม คนคือผู้บังคับการพลยิงและพลขับใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ไม่จำเป็นต้องมีพลบรรจุกระสุน ลดจำนวนกำลังพลและเพิ่มประสิทธิภาพการยิงต่อเนื่อง พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้ทันสมัย มีหน้าจอดิจิทัลและปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่าย การที่ประเทศไทยเลือกรถถังจากจีนแทนที่จะเป็นรถถังตะวันตก แสดงให้เห็นถึงการกระจายแหล่งจัดหาอาวุธ และยังส่งเสริมความร่วมมือทางทหารกับจีนอีกด้วย การจัดซื้อ VT4 ช่วยให้ไทยได้อาวุธทันสมัยในราคาที่เหมาะสม พร้อมกับสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นขึ้น ในทางยุทธศาสตร์ VT4 ถูกใช้เป็นรถถังแนวหน้าในกองทัพบกไทย พร้อมรับมือกับภัยคุกคามระดับภูมิภาค ความเร็วพลังการยิงและการป้องกันของมันช่วยเพิ่มขีดความสามารถของไทยในสงครามภาคพื้นดินได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการทดสอบและปรับแต่งให้เข้ากับภูมิอากาศและสภาพแวดล้อมของไทยอย่างละเอียด ซึ่งผลการใช้งานจนถึงปัจจุบันเป็นที่น่าพอใจ ทั้งในเรื่องของความคล่องตัวการบำรุงรักษาและประสิทธิภาพในสนามรบ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง ที เก้าสิบ เอส ของรัสเซียหรือ โอพลอต เอ็ม ของยูเครน VT4 อาจไม่ได้เหนือกว่าทุกด้าน แต่เมื่อพิจารณาจากความคุ้มค่า มันถือเป็นหนึ่งในรถถังที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป ทหารไทยที่ได้ใช้งาน VT4 ให้ความเห็นในเชิงบวกโดยชื่นชมระบบกล้องมองกลางคืนการควบคุมที่เข้าใจง่ายและความน่าเชื่อถือของระบบเครื่องยนต์ การซ่อมบำรุงก็เป็นไปได้ง่ายเนื่องจากใช้ชิ้นส่วนเชิงพาณิชย์และได้รับการสนับสนุนจากจีนโดยตรง ในอนาคต VT4 น่าจะยังคงเป็นกำลังหลักของกองพลยานเกราะไทยต่อไปอีกหลายปี และอาจมีการอัปเกรดในด้านระบบป้องกันขั้นสูงหรือระบบสื่อสารสนามรบเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีการรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และนี่คือบทสรุปของ VT4 MBT-3000 รถถังหลักแห่งอนาคตของไทยมันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ และยืนยันว่าไทยพร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง